สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับecar เครื่อง 4G92 นะครับ ก็ เป็นรถของทางลูกค้านะครับ ก็ได้ขับมาก็คือมีปัญหาในเรื่องของรอบเดินเบานะครับ ซึ่งรอบเดินเบา เกี่ยวกับเวลา เปิดแอร์แล้วก็เข้าเกียร์รอบตกนะครับสั่นแทบดับนะครับ ก็คือ ตรวจเช็ค ทั้งหมดแล้วนะครับก็พบกับ รอบเดินเบามีปัญหานะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมาทำการแก้ไขให้จบอาการนี้กันนะครับเดี๋ยวมาดูอาการ ก่อนที่ว่าเราจะมาแก้ไขนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้รอบเดินเบาก็อยู่ที่900นะครับความร้อนก็อยู่ปกตินะครับ แต่เวลาเปิดแอร์เท่านั้นแหละครับ ดูที่รอบนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ แอร์รอบตกนะครับรอบตกสั่นสั่นเลยนะครับ เอาไม่อยู่เลยนะครับปิดแอร์นะครับปุ๊บ แต่เวลาเข้าเกียร์ R ดูนะครับ สั่นเลยนะครับเข้าเกียร์ D ก็รอบตกนะฮะแต่ว่าถ้ายิ่งเปิด แอร์ โหลดร่วม สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยนะครับ แทบจะดับเลยนะครับ ก็เลย ซึ่งทางลูกค้าก็ได้ขับ นะฮะ ก็ได้ขับมาหาผม ช่วย แก้อาการนี้ ให้จบนะครับเดี๋ยวก็ หลังแก้ไขเดี๋ยวเรามาต่อ หลังจากที่ว่าผมได้แก้ไขจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะจบหรือเปล่าอาการนี้ครับโอเคก็สักครู่ครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ ecar 4G92 นะครับ กับอาการ ที่แจ้งไปนะครับก็ มีปัญหารอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาในที่นี้ก็คือเปิดแอร์รอบตกแล้วก็ใส่เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ก็รอบตกสั่นแทบดับเลยนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือการพบเจอในเรื่องของ ระบบไฟมีปัญหาจานจ่ายนะครับแล้วก็ซึ่งตอนนี้จัด เป็นระบบคอยล์แยกไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทข้างในดูนะครับ อันนี้เป็นทางเจ้าของนะครับ เจ้าของรถ
อะไรนะสีเขียวนะ
สีเขียวนะครับ โอเคเดี๋ยว สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้รอบเดินเบาอยู่ที่ ประมาณ900นะครับ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ แอร์ก็นิ่งครับ ไม่มีตกอีกแล้วนะครับ แอร์ก็อยู่ประมาณ900 พันนะครับ โอเค ตอนนี้เราปิดแอร์ดูปุ๊บ แล้วก็เหยียบเบรก เข้าเกียร์ D นะครับ เกียร์ D ก็อยู่ที่1,100นะครับ เกียร์ R เกียร์ R ก็อยู่ที่1,000เกียร์ D เกียร์ D ก็อยู่ที่1,000นะครับ ซึ่งแตกต่างจากอาการเดิมก่อนที่แก้ไขนะครับ แล้วก็เปิดโหลดแอร์ร่วมนะครับ ก็ตกอยู่ที่900นะครับ ร่วม โหลดร่วมนะครับ โอเค ซึ่ง ก็เวลาจอดไฟแดงก็จะอยู่ที่ประมาณ900นะครับ ซึ่งไม่มีอาการตกจากนี้อีกแล้วนะครับ ก็เราจะ จบปัญหานี้ไปเลยนะครับ ปิดแอร์ ก็อยู่ที่900เข้าเกียร์ R เปิดแอร์ ก็อยู่ที่900นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยว <laughs> ถามเจ้าของนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ โอ้วันนี้มืดเลย
ดีครับโอเค
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs>